เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค ไปก่อนครับ โอ้โดนบัง
วันนี้ผมสุนทรจารุมนต์นะครับนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยมาในนามของสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยด้วยวันนี้เราก็ได้มายื่นหนังสือให้กับท่านรองปลัดนะครับเพื่อส่งต่อให้กับนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะกรรมการที่ดูแลการเผยแพร่โควิด สิบเก้า ทุกท่านท่านให้ให้ให้ทราบด้วยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้นี่เนี่ยทาง ธุรกิจเกี่ยวกับโต๊ะสนุกแล้วก็นักกีฬารวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะฮะทุกคนเดือดร้อนมามากกว่าหนึ่งปีแล้วโต๊ะสนุกทั่วประเทศเรามีอย่างน้อย สี่ร้อย แห่งนะครับนักกีฬามีไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คน พนักงานที่ดูแลรับผิดชอบในการทำงานของวงการก็มีมากกว่า หนึ่งหมื่น คน ทุกคนเดือดร้อนกันมากนะครับแสนสาหัสทางเราจึงจำเป็นต้องมายื่นหนังสือให้กับทางศบคเพื่อรับทราบความเดือดร้อนของเรานะครับก็หวังว่าทางศบคคงจะเอ่ออารมณ์อร่วยหรืออนุมัติในประชุมครั้งหน้านี้เนี่ยให้ทางวงการ สนุกเกอร์และก็ผู้ประกอบกิจการนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดโต๊ะหรือมีการแข่งขันได้ตามปกตินะครับเราก็ต้องครับ แล้วก็ในการจัดแข่งขันของเราในโอกาสหน้านะครับเราก็คงจะมีมาตรการที่เข้มข้นมากอย่างเช่นว่าทุกคนที่จะมาแข่งขันหรือมาใช้บริการนี้เนี่ย ต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มนะครับและจะต้องมีการสวอป แล้วก็มีการตรวจเลือดหาออกซิเจนนะครับแล้วก็ก่อนเข้าโต๊ะเนี่ยเราจะมีอุโมงค์ฆ่าเชื้อให้กับทุกๆคนแล้วการแข่งขันหรือว่าการเข้าใช้บริการในโต๊ะสนุกนี่เนี่ยทุกคนจำเป็นจะต้องสวมแมสตลอดเวลานะครับก็ต้องฝากให้กับทาง ทางศบคและก็ผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิดนี้ว่าช่วยอารมณ์อร่วยหรือ ทำให้กิจการสามารถเปิดได้ผมถือว่าการปิดกิจการหรือปิดการแข่งขันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนี้เนี่ยก็คือการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วประเทศให้ครบหมดผมคิดว่าแล้ววัคซีนนั่นต้องเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพและผมคิดว่าเมื่อไหร่ที่ฉีดครบแล้วอัตราการแพร่เชื้อจะเห็นผลจะลดลงทันทีครับ